สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะชบาไก่ชนค่ะ
หุ่นหมีไก่ชนครับผม
ในรายการเกิดมาดัง
เกิดมา
วันนี้เลยนะก่อนจะไปก่อนจะมาขอขอบพระคุณค่ะ
อ่ะ
สปอนเซอร์หลักของพวกเราทีมงานบ้านไก่ชนนะคะ ผลิตภัณฑ์คุณม็อบผงขมิ้นแดงตราเพชรศิลาค่ะ ผลิตภัณฑ์รักษาไก่ชนดรเซฟ และสมุนไพรบำรุงไก่มหาชัยของพี่ขวัญนานาภาคค่ะ
ครับ
สำหรับใครที่อยากเข้ามาร่วมสนับสนุนพวกเราทีมงานเล็กๆ ทีมงานบ้านไก่ชนนะคะสามารถติดต่อได้ช่องทางนี้เลยจ้า
ครับ จัดไปครับผม
มาวันนี้เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พูดถึงยอดพม่าตัวเก่งตัวดัง
มาแรงมากชั่วโมงนี้
ค่าตัวสูงถึง เก้า เอ็ม แต่ไม่ขายนะตัวนี้น่าจะรู้จักกันดี
ครับ ครับ ครับผม
เจ้าแดงมาหานะเธอของทางด้านณัฐนัยฟาร์มค่ะ
ครับ
เริ่มต้นเลยนะตัวนี้เป็นไก่ที่พรรคพวกของเสี่ยก๊อฟเนี่ยเขาไปเห็นชนะที่สนาม
อา
ก็เลยติดต่อเสี่ยก๊อฟบอกว่าเออมันมีไก่เก่งนะเสี่ยก๊อฟแกก็เลยนำเข้ามาในค่าตัว
ครับ
ห้าร้อยสามสิบ เค
อืม
อืมและเขาเป็นลูกเพาะของสมเด็จใต้ค่ะ
ครับ
พ่อเนี่ยคือเจ้าดาราเอก เป็นลูกมหานครบวกแดงหล่อสามสี่หนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนแม่เนี่ยเป็นแม่ฝอยทองของเด็กใต้เป็นสายโกเซมฟาร์มค่ะ
ครับ อ่า ตรงนี้ขอขยายความต่อจากพี่ชบานะสายโกเซมมีสายอะไรบ้าง
ค่ะ
มีเคแมน สตางค์ เลดบูมิตรแท้ลอนนี่
อืม
มือปืน ลูกสาวสิงโตครับผม
อืม สายโคตรดีเลย
โคตรโคตรครับ
จ้ะ แล้วก็พอซื้อมานะคะ เตะเช็ค
ครับ
เตะเช็คแล้วชอบ ก็เลี้ยงอยู่ตั้งแต่วันที่นำเข้ามาจนถึงวันที่ทำการแสดงเนี่ยสามอาทิตย์
อา ครับผม อา
อืม แล้วตอนนี้นะคะ คู่เกิดของตัวเจ้าแดงมหานาเธอเนี่ย ติดชนเอ็มด้วยเหมือนกัน
อา
เอ อ แล้วเสี่ยก๊อฟก็ไปตามซื้อพ่อแม่น้องเรียกง่ายๆซื้อยกเหล่าเลย
ครับ ยกเล้า อา
ค่าตัวหลักเอ็ม
ครับ
แต่จะบอกว่าเจ้าดาราเอกนะคะ ปลายเดือนพฤศจิกายนนี้
อืม
จะกลับไปประจำการกับสจโบอาลาดินแล้วนะคะ
อา ครับ
แต่กลับไปโดยไม่มีค่าตัวเพราะเขาเป็นสัญญาใจกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวรอติดตามผลงานการจ่ายลูกชุดต่อๆไปของดาราเอกกันได้เลยค่ะ
ครับผม
เข้าเรื่องกันดีกว่าเมื่อ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาคู่เอกคู่นี้นะคะ เจ้าแดงมหานาเธอของณัฐนัยฟาร์มที่ไปเจอกับซานโตลินของสอสิงห์พลทีมที่นานาภาคเป็นยังไงบ้างคะคู่นี้
ครับ มันมากครับพี่น้องสหายครับสำหรับวันเสาร์ที่
ค่ะ
สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาเนาะก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์แห่งนานาภาค
ค่ะ อืม
บอสใหญ่จากชัยนาทเจอกับบอสใหญ่จากทางนครปฐม
ค่ะ อืม
นะก็คู่นี้ครับเก่งสายดีกันทั้งคู่ ตัวของเสี่ยพ้นสอสิงห์พลทีมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นลูกเกิดของ
ค่ะ
เอ็ม เค ดี หม้อข้าวเด้งเนาะ
อ่า อืม
เอ่อตัวพ่อเป็นเจ้าชาบู แม่เป็นลอนนี่โยคิรีเดโก้ก็คือไก่คู่นี้นะครับมังกรเจอมังกร
ค่ะ เออ
สายโคเซมโคจรมาเจอกัน
ค่ะ
นะก็วันนั้นครับก่อนปล่อยเนี่ยเป็นทางด้านสอสิงห์พลทีมเนาะเป็นตัวพี่เป็นตัวนำอยู่นิดหน่อยปล่อยเข้ามาก็ซัดกันไปซัดกันมา
อ่า ใช่ใช่
ตัวของสอสิงห์พลทีมเนี่ยจะเป็นไก่ชนหัวสูงเก่งขยันเตะทีนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตัวของณัฐนัยฟาร์มตอนนี้ก็ครบเครื่องนะอันแรกนี่มีออกวิ่งล่อต้นๆถึงกลางๆเนี่ยมี
นะคะ
สอสิงห์พลขึ้นมาเป็นตัวพี่ถึง สองสาม
ค่ะ
ช่วงตัวเลย
อา
หลังจากนั้นก็ณัฐนัยฟาร์มเริ่มตื้นๆมาก็ซัดกันไปซัดกันมานะครับ
ค่ะ
หมดอันแรกเนี่ยทางด้านณัฐนัยฟาร์มกลับมาเป็นตัวพี่นะครับอยู่ประมาณเจ็ดสี่
อืม อืม
แล้วต้องบอกว่าอันที่สองนี่เป็นตัวทำได้ดีเลยครับแข่งดีมาก
อืม ค่ะ
หมดอันสองนี่มาเป็นตัวพี่ครับถึงสิบห้าช่วงตัวเลย
อา
และสุดท้ายนะครับก็มามีผลกันไปในอันที่สามนะครับเป็นทางด้านเจ้าแดงมาหานะเธอนะจากณัฐนัยฟาร์มเก็บแชมป์คว้าชัย
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสาม เอ็ม
เออ
กับชัยนาทไปได้สำเร็จครับผม
ค่ะ
ส่วนจุดเด่นและสไตล์นะครับตัวนี้ผมมองว่าเป็นไก่เก่งมากๆนะครบเครื่องเลยก็เป็นไก่มีวิ่งล่อนะครับเดินได้ถอยได้
อืม ค่ะ
หงอนได้ค้างได้ แต่ที่ผมดู ถ่ายทอดสดนะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยคือชอบค้างมากกว่าแล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นไก่สไตล์ตีคอน้อยไล่ขึ้นหูตาเลยก็วันนั้นโชว์ฟอร์มสวยเลยครับอันสามเนาะ
ค่ะ อา อืม
ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้แพ้กราบขอบคุณนะครับพี่ๆทั้งสองทีมงานเลยครับที่นำไก่เก่งออกมาร่วมสร้างสีสันให้พี่น้องเราได้เชียร์ได้ชมได้ติดตามกันกราบขอบคุณจากใจจริงครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คร่าวๆก็ประมาณนี้
อา แล้ววันนั้นดูถ่ายทอดสดที่ไหนคะ?
ครับ ดูผ่านที่เดิมเลยครับนะ ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านไก่ชน ดอท คอม ไม่ว่าคุณจะดูถ่ายทอดสด
ค่ะ
อยากดูคลิปเก่าย้อนหลังคู่ไหนที่คุณต้องการดูอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับรวมถึงรายการดีๆจากบ้านไก่ชนครบจบในที่เดียวเลยครับผม
อา ค่ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับจะทำขึ้นมาเพื่อเป็นกรณีศึกษาและสืบสานกีฬาไก่ชนพื้นบ้านของประเทศไทยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
ค่ะ ส่วน อี พี หน้านะคะ เราทั้งสองคนจะนำไก่เก่งไม่เลือกเกิดตัวไหนในประเทศไทยมานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ้านไก่ชนของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าในรายการเกิดมาดังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เกิดมาดัง สวัสดีครับ
น้องจินต้องขอลาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ